แล้ววันนี้เราอยู่กับ Revo ปี 2018 นะฮะ ตัว Prerunner ยกสูงนะครับผม อัพเวอร์ชันด้านหน้านะครับเป็น Revo ตัวออสเตรเลียนะครับเป็นตัวนำเข้านั่นเองนะฮะ แต่ตัวนี้เดี๋ยวจะเปิดตัวในไทยนะฮะ ตอนนี้มีการลอง test drive บนถนนไทยแล้วนะครับผม ตัวด้านหน้านะฮะเป็น กระชนกับกระจังหน้านะฮะเป็นของตัวรีโวนอกนะฮะตัวนี้ได้ความบึกบึนนะฮะเป็นกระบะ big size นะฮะขนาดใหญ่นะฮะเพิ่มความสปอร์ตนะฮะฐานล้อกว้างมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับผมในส่วนของกระจังด้านหน้านะฮะตัวนี้มาในสไตล์ของโตโยต้านะฮะเป็นเอกลักษณ์ของโตโยต้ายุคใหม่นะครับผมไฟหน้านะฮะจะเป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์นะฮะ bi-beam LED นะครับผมตัวนี้เป็นแบบเดียวกันกับ รีโวบ้านเรานะครับผมตัวไฟเลี้ยวจะอยู่ด้านข้างนะฮะส่วนไฟ Daytime Running Light และไฟหรี่จะอยู่ตรงส่วนด้านหน้าตรงนี้นะครับผมในส่วนของคิ้วนะฮะ จะได้สีดำเงาแบบนี้นะฮะทั้งหมดเลยนะครับผมในส่วนของตัวกระจังนะฮะจะมีโลโก้โตโยต้านะครับเป็นเอกลักษณ์ของโตโยต้าแบบนี้นะฮะเพิ่มเติมด้วย GR นะฮะซึ่งตัวนี้เป็นรุ่น GRS นั่นเองนะฮะ advance กว่า GR บ้านเรานั่นเองนะครับฐานล้อก็กว้างมากยิ่งขึ้นนะครับผมในส่วนของคิ้วโป่งล้อด้านข้างนะฮะจะเห็นว่ามีขนาดใหญ่นะครับถ้าเดิม standard เลยจะเป็นสีดำด้านนะครับแต่ LK ของเรานะครับให้เป็นสีดำ black gloss แบบนี้นะฮะได้ความสวยงามเพิ่มเติมความพรีเมียมและดูสปอร์ตนะฮะทำให้รถดูขนาดใหญ่มากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับในส่วนของอกด้านล่างนะครับตัวนี้ส่วนใหญ่นะครับเดิมจากโรงงานจะเป็นสีบลอนด์นะฮะแต่ LK ของเรานะครับให้เป็นสีดำนะฮะหรือลูกค้าท่านใดอยากได้สีอื่นๆนะครับก็สามารถที่จะ request ได้เช่นเดียวกันนะครับตัวช่องลม ตรงนี้จะมีช่อง Aerodynamic นะฮะเพิ่มเติมนะฮะช่องลมตัวนี้เข้ามาเป่าล้อนะฮะทะลุออกด้านหลังนะครับผม รับกับเบ้าตัดหมอกนะครับที่เป็นสีดำเงาได้อย่างสวยงามเลยทีเดียวนะฮะตัวไฟตัดหมอกนะฮะใช้เป็นไฟตัดหมอก LED นะฮะในส่วนของคันนี้นะฮะใส่เป็นไฟตัดหมอกโปรเจคเตอร์แบบนี้เข้ามานะครับได้ทั้งความสว่างได้ทั้งความสวยงามด้วยนะครับผม ในส่วนของโป่งล้อด้านข้างนะครับตัวนี้นะฮะมาพร้อมกับตัวกุล้อที่มีขนาดใหญ่ขึ้นส่วนตัวล้อนะฮะก็จะยื่นฐานล้อออกมาอีกนะครับให้ดู balance กับตัว body รถนะครับทำให้ตัวกระบะตัวนี้นะฮะมี body ขนาดใหญ่มากยิ่งขึ้นนะครับเทียบเท่ากับขนาดของ Raptor ได้เลยนะครับในส่วนของ กระบะ big size ตัวนี้นะครับผม สำหรับลูกค้าท่านใดนะฮะที่มี Revo ตั้งแต่ gen แรกนะฮะ Revo A1 จนถึง รุ่นปัจจุบันนะครับอยากจะอัพเวอร์ชันให้เป็นตัว GRS หล่อๆแบบนี้โป่งล้อสวยๆแบบนี้ก็สามารถที่จะติดต่อนะฮะสอบถามที่ LK Auto ของเราได้เลยนะครับยังไงฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตาม LK ของเราด้วยนะครับสวัสดีครับ